Last player standing.
โอ้ยเป็นไรวะเนี่ยเจ็ดสิบไอเม็ด
อินโดอินโดเม็ด
เสกอะ
เอ็ดแล้วมึงยิงตัวเองทำไมเนี่ย
ฮะเอ้าเม็ด
ฆ่าตัวเอง
เม็ด
One enemy remaining.
ไอการเด้นการเด้นการเด้นไม่ต้องโหลดไม่ต้องโหลดมันโนดินโนดิน
โว้ย
Defenders win.
เม็ด
เพื่อนกูกดเต็มเลย
นาโนสมองหายไปไหนหมดอะเม็ด
จ่ายระเบิด แล้วมันโลกอะไรวะ
หมดแม็ก
นาโนสมองหายไปไหนหมดอะเม็ด
ฮะ มันยังไม่มาหามันเลยไม่ใช่เหรอ
ใส่ระเบิดเต็มพิกัดอะ
ไม่ไหวแล้วว่ะแป๊บหนึ่ง
ไอเมดกับระเบิดของเขา
ระเบิดเต็มพิกัดแล้วระเบิดอะไรไม่ระเบิดระเบิดตัวเอง เขาเรียกว่าแผนแช่ระเบิดตัวเองไว้ให้คิดว่าตัวเองไม่ได้อยู่แถวนั้นเว้ย
อ่า
และตามันก็ไม่มันลงมาแบบ
แอตตาเลยงงไงฮะ
อ๋อ
เออมันลงมางงไง
อีเนี่ยสัตว์ ไอ้เหี้ยกูไม่คิดไม่ถึงเลยสัตว์เอ้ย
เออ
เออ
แต่เผอิญเสกมันไม่เชื่อไง
แล้ว
แผนแช่ระเบิดตัวเองไว้ในนั้น
แล้วลงมางงไม่พอไอ้เสกกับมันรู้ทันแล้วแก
มันคือแผนไอ้เมดที่มันกดระเบิดแล้วแช่ตัวเองไว้ในนั้น
เออ ระเบิดตัวเอง damage มันน้อยอยู่แล้วไง
ทำให้คน เออทำให้คนอื่นเขาคิดว่าเออว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในนั้นไอ้เหี้ย
เออ
ใช่ใช่ใช่ไหมเม็ด
เรียกว่าไง
ไม่
ใช่ใช่ป่ะ
ถูกต้อง
มึงบอก
ไม่เลย
ไหมถูกต้องไหมที่พูดมาเมื่อ
กูมาสิ
ไม่ไม่เลยไม่เลย
กี้ถูกต้องไหม
แล้วมึงทำไปทำ
ไม่เลยอันนี้
ถ้าไม่ใช่แล้วทำไปทำไม
เหี้ยอะไร
แล้วมึงทำมันทำไมวะ
ถ้าไม่ใช่แล้วมึงทำไปทำไม
ไม่รู้ ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้แต่แต่อย่างน้อยกูก็วิ่งชาร์จใส่แอตตาแอตตายิงกูไม่โดน
วิ่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้สัตว์ปืนแม่งดีชิบหายไอ้ต้ามึงก็แบบมึงยิงมันไม่โดนได้ยังไงวะ
กูก็นึกว่าแผนไง
เพราะว่ากูวิ่งชาร์จไงล่ะ